สมัยก่อนมีหมู่บ้านอยู่แห่งหนึ่ง เป็นหมู่บ้านเล็กๆ เงียบสงบ อยู่ติดป่าเขา ติดลำธาร น้ำใสไหลเย็น คนแถวนี้เขาอยู่กันง่ายๆ มีแต่น้ำใจ ช่วยเหลือกันดีๆ จนกระทั่ง มันมีกลุ่มเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง โตมาเปลี่ยนชีวิตคนทั้งหมู่บ้าน กลุ่มนี้มีอยู่สามคน คนแรกชื่อเบิ้ม ไอ้เบิ้มเนี่ย มันตัวใหญ่มาตั้งแต่เล็ก หน้าตาก็ดูไม่ค่อยเป็นมิตรนะ พ่อมันขี้เมา แม่ก็หนีไปตั้งแต่เบิ้มยังเดินไม่แข็ง มันโตมากับยาย ยายแก่ยายแก่ ขายกล้วยแขกอยู่หน้าบ้าน คนที่สองชื่อชาติ ไอ้ชาตินี่ฉลาดนะ เรียนพอได้ พูดจาฉะฉาน แต่มันไม่ชอบอยู่ในกรอบ ชอบลองของ ชอบลักของเพื่อนตั้งแต่เด็กๆ คนสุดท้ายแดง เด็กหน้าซื่อๆ พ่อแม่ดี ทำสวนธรรมดา แต่คบเพื่อนผิด สามคนนี้สนิทกันตั้งแต่สมัยเล่นหนังยาง เตะบอลในทุ่ง โดดเรียนไปหาปลาในคลอง จนวันหนึ่ง มันเริ่มเปลี่ยนไป พอโตขึ้น เรียนก็ไม่เอา งานก็ไม่อยากทำวันๆ เดินเตร็ดเตร่ เล่นไพ่ ดูดบุหรี่ หลังตลาด ชาวบ้านเริ่มค้อนขวับ ใครเตือนก็โดนขู่ โดนด่า ใครไม่ให้เงิน บางคนถึงกับรถล้มแบบมีเงื่อนงำ จนวันหนึ่ง มันได้ไปรู้จักกับเสี่ยไพศาล คนกรุงเทพแต่งตัวดี มีรถคันหรูมาจอดที่ตลาดบ่อยๆ พูดจาดูดีใครๆ ก็ว่าเป็นนักธุรกิจ แต่ที่จริงแล้ว เสี่ยไพศาลน่ะ ค้ายา เขามาหาคนส่งของ มาหาคนไว้ใจได้ ไอ้เบิ้มมันก็ยกมือทันที มันว่าเงินดีใช่ไหมพี่ เสี่ยไพศาลหัวเราะ แค่ส่งของไม่ต้องทำอะไรเลย ได้ค่ารถ ค่าข้าว ค่าความลับ วันละพันสองพัน สบายจะตาย แรกๆมันก็แค่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปรับของกลับมาวางในจุดนัดหมาย วันสองวันก็ได้เงิน ได้มือถือใหม่ เสื้อผ้าหรู รองเท้าแบรนด์เนม คนในหมู่บ้านเริ่มสงสัย แต่พูดอะไรก็ไม่ได้ มันเริ่มมีเงิน มีอำนาจ พอมีเงิน คนก็เริ่มติดตาม พวกเด็กติดยาเริ่มเข้าหา จากคนซื้อมันก็กลายเป็นคนขาย มันลากไอ้ชาติกับไอ้แดงเข้าไปด้วย บอกว่าจะลำบากกันทำไม ของแค่นี้ขายให้คนที่อยากได้ ไม่ได้ไปข่มขืนปล้นฆ่าใครซะหน่อย หลานเอ้ยฟังแล้วดูเหมือนพูดดีใช่ไหม แต่ความจริงยาเสพติดน่ะ มันฆ่าคนทีละนิด ฆ่าเป็นพันๆ คนโดยไม่ต้องจับมีดสักเล่ม คนในหมู่บ้านเริ่มเดือดร้อน ลูกใครติดยาก็เริ่มขโมยของ พ่อแม่ร้องไห้ เสียคนไปทีละคน ทีละบ้าน แต่แก๊งของมันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เสี่ยไพศาลก็เริ่มไว้ใจ ให้เก็บของให้รับเงิน แบ่งยาไปขายตามหมู่บ้านอื่น จนกระทั่งวันหนึ่ง กรรมก็ตั้งต้นขึ้นอย่างเงียบๆ เหมือนเสียงฝนก่อนลมพายุ เบา แต่มาแน่ หลังจากไอ้เบิ้ม ไอ้ชาติ ไอ้แดง มันเข้าแก๊งค้ายาอย่างเต็มตัว เงินทองก็เริ่มไหลมาเทมา มันแต่งตัวหล่อ เที่ยวกลางคืน เปิดเหล้าให้เพื่อนกิน แจกเงินเหมือนเศรษฐี ชาวบ้านเริ่มเอื่อมระอาบางคนก็กลัวจนไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้า ใครเดินผ่านหน้าบ้านพวกมันก็มองซ้ายมองขวาเหมือนเดินในป่าช้า แต่หลานรู้ไหมกำเนี่ยมันไม่เหมือนตำรวจนะ ตำรวจนะต้องมีหลักฐาน ต้องมีหมายค้น ต้องมีเวลา แต่กรรมแค่คิดไม่ดี มันก็เริ่มทำงานแล้ว ตอนนั้นมีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งชื่อไอ้ป๋อง อยู่ท้ายหมู่บ้าน มันติดยาเพราะซื้อจากไอ้แดง วันหนึ่งแม่มันจับได้ ตีมัน ปลุกมันให้เลิก แต่เลิกไม่ได้มันทรมาน จนต้องแอบไปขโมยเงินแม่ไปซื้ออีก แม่จับได้อีกที คราวนี้แม่มันร้องไห้จนเป็นลม ไอ้ป๋องเลยผูกคอตาย ตายใต้ต้นมะขามหลังบ้านนั่นแหละ งานศพจัดแบบเงียบๆ ไม่มีพระ ไม่มีงานเลี้ยง เพราะไม่มีเงิน แม้แต่คนมาช่วยเผาศพ ยังนับนิ้วได้ แม่นั้นนั่งร้องไห้หน้าศพว่า ลูกข้าไม่เคยเป็นอย่างนี้ ถ้ามันไม่รู้จักพวกมึง คืนนั้นเอง ไอ้แดงมันฝันเห็นไอ้ป๋องมานั่งยิ้มอยู่ปลายเตียง ฟันหลุดหมดปาก ตาแดงก่ำ น้ำลายไหลยืด พูดคำเดียวว่า กูหนาว ไอ้แดงสะดุ้งตื่นทั้งตัวสั่น กอดผ้าห่มแน่น ไม่กล้าบอกใคร แต่ก็ยังขายยาเหมือนเดิม มันคิดว่าแค่ฝัน ฝันไปเอง แต่หลังจากนั้นไม่นาน รถมอเตอร์ไซค์เคิลของไอ้แดงก็หาย ตอนเช้ามาเจอจอดพังอยู่ในคลอง พอซ่อมเสร็จก็ขี่ชนหมา หัวแตกเย็บเจ็ดเข็ม พอหายดีก็โดนเด็กติดยาที่มันเคยขายให้ แทงเข้าให้กลางตลาด เพราะไม่มีตังค์ซื้อของแล้ว มาขอฟรีมันไม่ให้ แต่ยังไม่ตายยังไม่หมดกรรม ทางด้านไอ้ชาติตอนแรกดูเหมือนมันเอาตัวรอดเก่ง ขายของเก่ง เงินเข้าเยอะ แต่มันไปหลงรักเมียคนอื่น แอบคุยกันทางเฟซ แอบไปนอนบ้านผู้หญิงตอนไม่มีผัวอยู่ สุดท้ายเรื่องแดง ผัวเขาจับได้ มาดักตีด้วยไม้หน้าสาม ไอ้ชาติหัวแตก คางหลุด ฟันหายสามซี่ แต่ที่หนักกว่าคือ เขาฟ้องเอาผิดฐานคบชู้ เสียทั้งเงิน เสียทั้งหน้า แถมมีคลิปหลุดว่อนในกลุ่มไลน์หมู่บ้านอีกต่างหาก ส่วนไอ้เบิ้ม หัวหน้าแก๊ง ดูเหมือนจะรอด มันยังแน่นยังใหญ่ ยังซ่ากับตำรวจ แต่แล้ววันหนึ่งมันก็เริ่มได้ยินเสียงคนเดินรอบบ้านตอนตีสาม เหมือนเสียงลากโซ่ เสียงคนร้องไห้ เสียงหายใจฟืดฟาดในมุ้ง มันเริ่มนอนไม่หลับ กินเหล้าก็ไม่หาย จ้างหมอผีมาปัดเป่า หมอบอก มีคนตายผูกเวรไว้กับเอ็งหนักด้วยนะ ไอ้เบิ้มมันยังไม่เชื่อ จนวันหนึ่งมันเห็นเงาผู้หญิงในครัวตอนตีสี่ ทั้งที่อยู่คนเดียว หลังจากพวกมันทำชั่วมานักต่อนัก ขายยาให้คนตาย เสี้ยมเด็กให้ติด มันคิดว่าชีวิตจะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่เปล่าเลย กรรมมันเริ่มไล่ทันแล้ว ไม่ใช่แค่ฝัน ไม่ใช่แค่เสียง แต่มันเข้าตัวทีละคน เริ่มที่ไอ้แดงก่อน หลังจากฝันเห็นไอ้ป๋องบ่อยเข้า มันเริ่มกินไม่ได้นอนไม่หลับ ไปหาหมอก็ไม่เจอโรคอะไร หมอธรรมในวัดบอกว่ามีเจ้ากรรมนายเวรตามตัวมาหนักด้วย วันหนึ่ง ไอ้แดงมันกลับจากส่งของเสร็จ จอดรถหน้าบ้านยังไม่ทันลงจากเบาะ มีเสียงเคาะกระจกเบาๆ เหมือนเสียงเล็บ มันหันไปมอง ไม่มีใคร แต่มีกลิ่นเน่าลอยมาเหมือนซากสัตว์ตาย หันไปอีกที เห็น ไอ้ป๋องยืนอยู่ริมรั้ว แต่ร่างมันเน่า หน้าเละ หัวเอียงห้อย มือหักข้างหนึ่ง ยิ้มฟันหลุด แล้วพูดว่า ของที่มึงขายให้กู กูกินไม่ได้แล้ว มึงลองแดกดูบ้างไหม ไอ้แดงกรี๊ดลั่น ตกจักรยาน หัวฟาดเสาไฟสลบ ฟื้นอีกทีในโรงพยาบาล ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด หมอบอกเส้นเลือดในสมองตีบ ทั้งที่เพิ่งอายุแค่ ยี่สิบห้า ส่วนไอ้ชาติหลังโดนคดีคบชู้ยังไม่เข็ด มันยังรับยายังติดต่อเสี่ยไพศาลส่งของตามคำสั่ง แต่มันเริ่มทำของหายบ่อยขึ้น บางรอบของหายหมด บางรอบเอาเงินไปใช้ก่อน บอกเสี่ยไพศาลว่าโดนปล้น จนรอบสุดท้ายเสี่ยไพศาลจับได้ โทรมาเสียงเย็นๆบอกว่ามึงไม่ต้องส่งของแล้วนะ เดี๋ยวกูไปหาเอง คืนเดียวกันนั้น ไอ้ชาตินั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อน มีรถตู้ดำมาจอดหน้าร้าน คนลงมาสองคน แต่งตัวดำทั้งชุด ใส่แว่นดำกลางคืน พูดสั้นๆว่า เสี่ยให้มาเชิญ ไอ้ชาติไม่กล้าเถียง ขึ้นรถไป แล้วก็หายไปเลย หายแบบไม่มีใครพบศพ บางคนว่ามันถูกอุ้มไปฝัง บางคนว่าถูกโยนลงเขื่อน บางคนกระซิบว่ามันยังอยู่ แต่ไม่ใช่ในร่างมนุษย์อีกต่อไปแล้ว ไอ้เบิ้มเหลืออยู่คนเดียว หัวหน้ากลุ่มที่เคยยิ่งใหญ่ เดินตัวตรงใส่ทองเส้นเท่าโซ่ ตอนนี้ซูบผอม ขอบตาดำ หน้าเขียวซีด มันไม่หลับเลยเจ็ดวันเจ็ดคืน เพราะทุกครั้งที่หลับ จะมีเงามานั่งปลายเตียง แต่ละคืนเปลี่ยนหน้าไม่ซ้ำ คืนแรกเป็นไอ้ป๋อง คืนสองเป็นแม่ไอ้ป๋อง คืนสามเป็นลูกสาววัยสิบสามที่เสพยามันจนขาดใจตายคาห้องน้ำ ทุกดวงวิญญาณไม่พูดอะไรเลย แค่นั่งมอง เฝ้าอยู่ เหมือนรออะไรสักอย่าง ไอ้เบิ้มเลยตัดสินใจเข้าวัดไปนั่งสมาธิไปหาหลวงพ่อ หวังจะหนีแต่หนีไม่พ้น หลวงพ่อบอกว่า เจ้ากรรมนายเวรไม่รับบุญจากคนที่ยังไม่สำนึก ต้องเจอของจริงก่อนถึงจะยอมรับกรรม หลังจากไอ้แดงพูดไม่ชัด ไอ้ชาติหายสาบสูญ เหลืออยู่แต่ไอ้เบิ้มหัวหน้ากลุ่มที่ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในหมู่บ้าน แต่มันไม่ได้ลอยสบายแล้วนะ มันลอยแบบหลอนๆ ขาดสติ นั่งพึมพำคนเดียว อยู่ในบ้านไม้สองชั้นเก่าๆ แต่ไฟต้องเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลานรู้ไหม มันกลัวความมืด เพราะในความมืดมันไม่เคยอยู่คนเดียว มีคืนหนึ่งมันโทรหาเสี่ยไพศาลด้วยเสียงสั่นเสียงสั่น บอกว่าพี่ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ได้หลับมาสิบสองวันแล้ว ผมนั่งอยู่ดีอยู่ดี มีคนเอามือเย็นเฉียบมาลูบหัว เสี่ยไพศาลเงียบไปพักหนึ่ง แล้วตอบว่า กูก็โดนเหมือนกัน ใช่แล้วหลานกำเริ่มตามเสี่ยไพศาลด้วย ลูกน้องในเครือทยอยตายบ้าง หายบ้าง บางคนยิงตัวตายกลางโรงแรม บางคนกลายเป็นบ้า เดินแก้ผ้าในตลาด เสี่ยไพศาลเลยย้ายหนี แต่ไม่ว่าจะย้ายไปจังหวัดไหน เสียงเคาะประตูกลางดึกก็ตามไปทุกคืน ทางไอ้เบิ้ม วันหนึ่งมันตัดสินใจไปกราบหลวงพ่อที่วัดป่า ขอให้ท่านช่วยปัดเป่า หลวงพ่อเพ่งหน้าไอ้เบิ้ม แล้วพูดแค่ว่า มันตามมึงมาทั้งขบวน ทั้งที่มึงเห็นและที่มึงไม่เคยรู้จัก ไอ้เบิ้มถึงกับสุด เพราะจริง หลายคนที่มันขายยาให้ ไม่ได้ตายแค่คนเดียว แต่บางคนทำให้คนในครอบครัวตายไปอีกหลายต่อหลายชีวิต กรรมที่มันก่อไว้ไม่ได้มีแต่ชื่อ มันมีทั้งหน้า มีทั้งเสียง มีทั้งกลิ่น และมันก็เริ่มแตะต้องตัวมันแล้ว เริ่มจากเรื่องเล็กเรื่องเล็กก่อน ตอนมันนั่งกินข้าวอยู่ดีอยู่ดี ข้าวก็มีเลือดไหลออกมาเอง แต่คนอื่นไม่เห็นอะไรเลย มันเห็นข้าวขาวกลายเป็นหนอนดิ้นดิ้นเต็มจาน มันเลยเลิกกินข้าว กินแต่น้ำหวาน ต่อมามันได้กลิ่นเน่าจากผิวตัวเอง อาบน้ำยังไงก็ไม่หาย หาหมอ หมอบอกไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ตัวมันเหม็นเน่าจนหมาข้างถนนยังหอนเวลามันเดินผ่าน คืนหนึ่ง ไอ้เบิ้มหลับไปจนได้ ในฝันมันอยู่ในบ้านไม้หลังเดิม แต่ไม่มีไฟ มืดสนิท เงียบเชียบ แล้วอยู่ดีอยู่ดีก็มีเสียงเหมือนฟันกระทบกันเบาๆ ดังขึ้น แกรก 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 มันก้มลงมองข้างเตียง เห็นคนกลุ่มหนึ่ง ไม่มีหน้าไม่มีตา แต่เต็มไปด้วยแผล ยืนมองมันอยู่ มีคนพูดขึ้นมาช้าๆ เสียงเหมือนเด็กชายที่ร้องไห้ มึงจำกูได้ไหม กูเคยขอให้มึงเลิกขายกูไว้เลย มึงยังขายให้กู แล้วเงานั้นก็พุ่งขึ้นมานั่งทับหน้าอกมัน หนักจนมันหายใจไม่ออก มันสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว พอหันไปมองกระจก เห็นรอย มือปื้นแดงๆ ติดอยู่บนอกตัวเอง นั่นแหละหลานเอ้ย ไอ้เบิ้มมันไม่ไหวแล้ว มันเริ่มพูดคนเดียว พึมพำว่ามีคนตาม มีคนยืนหลังประตู มีเสียงคนเดินรอบบ้าน วันรุ่งขึ้นมันไปมอบตัวกับตำรวจ ยอมรับหมดทุกคดี ค้ายาข่มขู่ พกปืน ส่งของให้เสี่ยไพศาล มันบอกว่า ขอเข้าคุกเถอะครับ ผมกลัว กลัวมาก แต่หลานรู้ไหม ในคุกมันไม่ได้หนีกรรมได้หรอก กลับโดนหนักกว่าเดิม หลังจากไอ้เบิ้มยอมมอบตัว ตำรวจก็จับมันขังไว้ที่สถานี มันไม่ดื้อไม่ซ่าเหมือนแต่ก่อน ไม่แหกปาก ไม่วางอำนาจ มันนั่งก้มหน้าเงียบๆ พูดแต่กับตัวเองว่า ผมกลัวมันยังตามผมมาอยู่เลย ตำรวจบางคนก็ไม่สนใจ บางคนก็แอบสมน้ำหน้า แต่มีนายสิบคนหนึ่งชื่อจ่าแหลม สงสารเลยเอาน้ำ เอากับข้าวมาให้ ไอ้เบิ้มยกมือไหว้บอก ขอบใจพี่ ผมไม่ได้กินข้าวอร่อยมาหลายเดือนแล้ว แต่มื้อแรกที่มันกินเข้าไปได้ไม่ถึงครึ่งจาน อยู่ๆ มันก็ก้มหน้าร้องไห้ บอกว่า พี่ในช้อนมีฟันคนอยู่ในข้าวครับ ฟันซี่เล็กๆ เหมือนเด็ก จ่าแหลมงง ขอดูก็ไม่มีอะไร แต่ไอ้เบิ้มร้องไห้สะอึกสะอื้นสั่นไปทั้งตัว จนต้องเรียกหมอประจำโรงพักมาดู หมอบอกว่าน่าจะเพี้ยนช็อกสะสม เขาเลยส่งตัวไปโรงพยาบาลจิตเวช แต่ยังยังไม่จบ เพราะในคืนนั้นเอง ขณะอยู่ในห้องพักผู้ป่วย ไอ้เบิ้มมันกรีดร้องขึ้นมากลางดึก เสียงหลอนจนพยาบาลที่อยู่เวรยังใจสั่น มันกรีดร้องว่า อย่าเอาหนังหน้ากูไป กูขอโทษ กูไม่อยากเห็นอีกแล้ว กูผิดเอง อย่า อย่า เสียงกรีดร้องขาดเป็นห้วงๆ แล้วเงียบไป พยาบาลเปิดห้องเข้าไป พบมันนอนกองอยู่ที่มุมห้อง เล็บขูดพื้นเป็นรอยเลือด ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเล็บเหมือนพยายามจะลอกหน้าตัวเองออก ดวงตากรอกขาว น้ำลายฟูมปาก หมอมาตรวจบอกว่าหัวใจวายเฉียบพลัน แต่ที่น่ากลัวคือ บนหน้าผากมันมีตัวหนังสือสีดำเขียนไว้ว่า ชีวิตคนอื่นไม่ใช่ของเล่น ข่าวไอ้เบิ้มตายเงียบๆ ไม่มีใครจัดงานศพ ศพมันถูกส่งไปเผาที่วัดร้างปลายหมู่บ้าน ไม่มีใครร้องไห้ ไม่มีใครถือดอกไม้ มีแค่พระลูกวัดกับคนขับรถขนศพ ไม่มีแม้แต่กระดาษเขียนชื่อหน้าศพ เพราะญาติพี่น้องมันไม่มีใครอยากรับ เสี่ยไพศาลเองก็หนีไม่พ้น ข่าวสุดท้ายที่ลุงได้ยิน เขาเสียชีวิตในโรงพยาบาลเอกชน ด้วยโรคลึกลับที่ทำให้ร่างกายเน่า ทั้งที่ยังหายใจอยู่ แพทย์สรุปว่าติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรง แต่แม่บ้านที่เก็บศพกระซิบว่า ตอนเปิดผ้าคลุมศพ เห็นแววตาเขายังลืมโพลง เหมือนกำลังมองใครบางคนที่ปลายเตียง หลานเอ้ย ฟังจบแล้วก็จำไว้นะ ไม่มีใครหนีกรรมได้ เงินจากความชั่วไม่เคยอยู่ได้นาน ความสุขจากการเบียดเบียนคนอื่น สุดท้ายจะย้อนกลับมาเผาตัวเอง ไม่ต้องมีผี ไม่ต้องมีสาปแช่ง แค่คนที่เคยทำร้ายเขาไม่ได้ให้อภัย แค่นั้นกรรมก็ทำงานได้แล้ว ลุงไม่ได้เล่าให้กลัว แต่เล่าให้คิด บ้านเรามีให้เห็นกันจริงๆนะ คนขายยา คนโกง คนทำชั่ว ตอนแรกเหมือนรวย แต่บั้นปลายชีวิตไม่ตายดีสักคน คืนนี้หลานนอนหลับฝันดี อย่าลืมไหว้พระแล้วคิดดี ทำดีนะลูก เดี๋ยวผีไอ้ป๋องจะไปยิ้มให้ปลายเตียงเอา ฮ่าฮ่าฮ่า